ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังบัติตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระ
ยะถา
โส ยถา
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
อุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด
เต ภวัตวันตรายโย
เอ วะเม
สุขีติขายุโก
วะอิโต ทินังเป
ภวะ
ตานังอุป
อาภิวาทินาสิริสนิจังวุธาปจายโน
กัปปต ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น
อายุวันโน สุขัง
อิชิตังปฏิตังตุมห
วตุสัพพมังคลั
ง
ั
ขอ
ง
ราคันตุสัพพเทวตา
อิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล
สัพพพุท้ธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
ว ขิปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน
ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโส
ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ม
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ
ณิโช ติรโส ยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
ภ วันตุเต
สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ